ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้มีโอกาสเดินทางมาหาแม่อ๋อยอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อจะติดตามตัวเลขมาให้ เอฟ ซี ว่าคุณแม่เนี่ยเพิ่นสิได้ตัวใดดีๆเด็ดๆบ่าวบ่าวแอมอยู่กลางตรงหน้าครับ เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ทางพูนล่ะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ว่าแม่อ๋อยสิฝันดีบ่งวดนี้ สิมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่ ไปติดตามเบิ่งกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำด้วยครับสวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ โอ้ย มานี่
ฝันดีฝันจังสันจังสี่ฝันได้เลขตัวใหม่หรือตัวเก่าบ่อย
ไอ้ในความฝันนั่น
ครับ
คิดมักเลขเก้าหนึ่งหาเก้าหาหนึ่งนี่ล่ะ
โอ้เก้าหนึ่งห้าเก้าห้าหนึ่ง
จ้าซื้อแล้วลอตเตอรี่ ฝันว่าได้เนื้อหลายหลายเนื้อจะมันหลายก็หลายคักหลายแน่ ได้ใบเนื้อได้จับเนื้อได้จับคักอีดีหรอ
จับสดๆนี่บ่บ่บ่อย
จับสดสดๆเนื้อสดสดๆหลายแห้งหมดนี่ จะมาได้ตื่นขึ้นมาก็เลยมาบอกลูกว่าโอ้ยเมื่อคืนนี้ฝัน ได้จับเนื้อย่างหลายได้ออกก็เลยว่า จังไดเลขลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้นี่ว่ามันไม่สิเข้าหรือบ่
ครับเด้อ
ก็เลยว่า ซื้อแล้ว
ในตักก็ได้ในตักก็ได้
อืมซื้อ ซื้อหลายใบแล้วบ่ป้า
ครับคุณแม่
ซื้อใบหนึ่งนี่ล่ะ
เอาใบหนึ่งก็ได้หกล้านบ่ได้เนาะป้าเนาะ
เออหกล้านพู้นแล้ว
ว้ายเศรษฐีย่อยๆคือกันได้เนาะ
ไม่ ย่อยๆอยู่ในบ้านเฮานี่บ่แม่นย่อยๆเออกล่องก็
คิดว่า สิถือบ่เลขงวดนี้สิเข้าบ่เนาะฝันคือฝันแนวนี้เนาะ
อืม
ฝันว่าได้ใบเนื้อหลายหลายเนื้อได้หลายคักหลายแนว ได้จับได้ใบแต่ว่าก็บ่ได้กินดอกแต่ว่าได้ใบได้จับ
อืม
เนื้อน่ะ
ครับ
คิดว่าคันฝันจังซี่คิดว่าเลขต้องได้เข้าล่ะว่าตัวใดก็ตัวหนึ่งเข้า คิดว่าต้องถือแน่นอนเลขงวดนี้
อืม
คิดว่าในเจ้าของ
ครับ
เออ
ซึ่งงวดแรกนั่นป้าอ๋อยฝันว่าสร้อยทองตกเฮือนได้เนาะ
สอยทองเอาขึ้นไว้ทั้งคือ
อืม
ซื้อไว้ซอยหนึ่งบาทหนึ่งจังไดจังบ่เห็นเนาะ
ครับ
คันแม่นตกก็ตกอยู่ข้างล่างเด้อคิดว่า ก็เลยไปเคลียร์เคลียร์แล้วก็เห็นมาคืน ได้มาคืนเส้นหนึ่งซื้อไว้สองเสือเสือแรกซื้อไว้ก็ตกหาย
อืม
บัดซื้ออีกเส้นหนึ่ง ก็ตกหายอีกซอยนั้นนักบาทหนึ่ง
ครับ
ก็เลยว่า มา ก็มาคิดว่าจังไดก็ หนึ่งหาหรือหนึ่งสี่บ่เลขเงื่อนก็หา คิดว่า สงสัยแต่เลขสิบหากับสิบสี่เท่านั้น ในความฝัน
อืม ครับ
งานก็หาคิดว่าในความฝันน่ะ ซอยก็เส้นหนึ่งนักบาทหนึ่ง
ครับ ถึงว่าได้ไปเอาเอาเก้าหนึ่งห้ามาบ่
อ่า เอาเก้ามักเก้าหนึ่งหา
อืมคันสามตัวมักเป็นเก้าหนึ่งห้า
มักเป็นเก้าหนึ่งหาเลขสามตัว
ครับแต่ว่าสองตัวนี่คือสิมักหนึ่งห้าห้าหนึ่งจังซี่บ่
หนึ่งหาหาหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่แค่นั้นล่ะเลขมัก
อืม อ๋อครับบ่หลายเนาะป้า
แต่ว่าก็ก็ซื้อไว้แล้ว
อืม
จังว่าฝันว่าได้เนื้อหลายเออมันจะซื้อเลขบ่ก็เลยว่า คือฝันจังสี่เนาะว่ะ
ฝันที่ว่าได้บายเนื้อนี่ได้บายนี่แบบว่าคนเอามาให้บ่ป้าหรือว่าจังได
เนื้อชิ้น กะมันก็บ่ฮู้ในความฝันฝันแต่ว่าได้บายเนื้อก็บ่แม่นว่ามีคน้เอามาให้ดอกได้บายเนื้อได้จับเนื้อจังซี่ล่ะก็บ่แม่นว่ามีคนเอามาให้ได้จับเนื้อได้บายเนื้อ
โอ อืม ก็คล้ายๆว่าเฮาในความฝันเฮาก็ได้จับเลยจังซี่เนาะ
อืม อืมได้จับเลย
บ่แม่นว่าเออได้มาจากหม้องหันหม้องนี้
ผมกับฝันเห็นยายอ้อยฟักเนื้อเมื่อคืนน่ะเพิ่นเฮ็
บ่
อืม
ดก้อยเนื้องัวค่ะ
ว่า
เนื้อก็เนื้อ
ฝันเห็น
โอ้
หลายคัก
ยายอ้อย
อาจารย์ต้อมว่าฝันเห็นคือกัน
เนื้อก็เนื้อหลายคักหลายแน่แต่อ้อเอ้ยเนื้อว่ะ
เพิ่นก็มาหาอีกเฮ็ดกินเฮ็ดอยากทั้งกินทั้งทานเด้อเพิ่นว่า
อืม โอ้อาจารย์ต้อมก็มา
กินทั้งทาน
คิดว่า
ครับมื้อนี้
จังไดก็เข้าเด้อเลขงวดนี้แต่ว่าจักสิเข้าตัวใดบ่รู้คิดว่าได้นะ
ครับ
ยายไผก็เห็นยายไผก็เฮ็ดลาบสุกยายอ้อยก็เฮ็ดก้อยงัว
แต่ว่าสามตัวนี่พอไว้มักเก้าหนึ่งห้าแม่นบ่
อยู่เรือน
มักเก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้านี่ก็บ่บ่แตกต่างกับของหนักหน่อยเด้ที่เพิ่นบอกอีหยังห้าเจ็ดเก้าเพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งก็เป็นตัวเดียวกันเนาะ
เออ
มันก็สามารถเป็นได้แม่นบ่ป้าอ๋อยเนาะ
สามารถเป็นได้ล่ะ
ครับ
คิดมัก
อืม
หนึ่งหาหนึ่งสี่นี่มัก
ครับผม
เคยฝันกิ่วหลายเทื่อแต่แต่ก็บ่เชื่อฝันเจ้าของ ถ้าฝันเห็นคู่ยามใดมันสิออกสามหาเห็นว่ามื้อนั้นก็ฝันเห็นคู่มื้อออกสามหาฝันเห็นคู่ได้หักบ่ปาก
อ๋อ ครับ
ก็เว้าอยู่เว้าเบิดมื้อล่ะก็ว่าจังไดก็เลขมาหาแน่นอน เพราะว่าฝันเห็นคู่ฝันเห็นคู่ยามใดมันสิเป็นสามหาห้าสามมื้อนั้นมื้อมื้อมันออกสามหาน่ะฝันเห็นคู่ได้นั่น
ครับ
มื้อหนึงนั่นฝันว่าโอ้ยฝันเป็นปริศนานี่บ่ฮู้แปลเด้อกว่าให้เป็นโตโลดนะให้เลขนี่นอนลง อันพ่อใหญ่แย้มเพิ่นมาบอกเพิ่นว่าเลขนั่นเพิ่นว่าห้าเจ็ดเก้าเพิ่นว่ามือมันออกอันห้าเก้านั่น
โอ้ยที่มันออก
ได้ห้าเจ็ดเก้าได้ใด
มันออกเก้าห้า
เออมันออกเก้าห้านั่น
ครับ
เพิ่นมาบอกเพิ่นว่าเลขนั่นห้าเจ็ดเก้าเพิ่นว่า
อื
ลุกขึ้นไปบอกยายพูด
ม
เยายหน่อย
แต่เช้าเลยได้อุ้ยฝันคักแห้งว่ะ
เยายหน่อย พูดจะแกกินกล้วยนอกกล้วยแปลก
พ่อใหญ่แย้มไปบอกเลขอันห้าเจ็ดเก้าว่ะ
ปลาเก่าแล้วก็คุ้มเดียว
มันออกเก้าห้าเนาะมื้อน่ะ
อืมเก้าห้า
ฝันนี่ก็
พ่อใหญ่แม่บ้าน
ก็อยากแม่นมาหลายเทื่อแล้วแต่ก็บ่เชื่อฝัน
คุ้มเดียวเลย
แต่มันก็ออกอีหลี
ครับ อืมงวดนี้มั่นใจแห้งบ่ป้าอ๋อย
ก็คิดว่าอยู่ เพราะว่ามันได้เนื้อหลาย
คือคือฝันเห็นเลขกับฝันเอ่อได้เนื้อในคนละมือกันแม่นบ่
คนคนละมืออันนั้นอันอันนั้นฝันก่อนตัวนั้น
ได้เลขก่อน ฝันฝันเลขเลขก่อน
ฝัน ตัวนั้นมันออกมาแล้วล่ะเลขตัวนั้น
อ๋อ
ก็ถืออยู่ฝันถืออยู่เด้
อืม
เออฝันว่าเพิ่นให้เนื้อเพราะว่าเพิ่นอันเอาเลขมาให้มันว่าห้าเจ็ดเก้าพอดีมันออกเก้าห้ามื้อนั้นเห็นบ่
อืม
มื้อหนึงนั่นฝันเห็นคู่ฝันเห็นคู่จังไดก็มีเลขหาแน่นอนว่ามันออกห้าสามมื้อน่ะสามห้า
ข่อยฝันแต่เมื่อยเนาะ
ฝันเห็นคู่
เอาป้าอ๋อยขอขอเบิ่งแหน่
ขอเบิ่ง
ขอเบิ่งแหน่สลากกินแบ่งเพื่อว่า
อ๋อ
เอฟ ซี ท่านไหนเพิ่นว่าเออมักนำป้าอ๋อยจังซี่นะ
จังว่า สิ
อ๋อยเราสื่อเลยได้เราบ่
สิซื้อเลขคุ้มนี่บ
แม่นเขาเจ้าจะได้
อยู่
่
ไปหา
เออ
เอายกยกให้เบิ่งแหน่ป้าอ๋อยยกให้เบิ่งแหน่
ซื้อคุ้มนี่บ่คือจังฝัน
นี่ครับท่านผู้ชมบ่แม่นป้าอ๋อยว่ามักซื่อๆเด้ครับมักแล้วก็จัดไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสองเก้าสี่เก้าห้าหนึ่งสองเก้าสี่เก้าห้าหนึ่งแต่ว่าป้าอ๋อยมักเป็นเก้าหนึ่งห้าแต่ว่าปู่เจกเพิ่นก็บอกจำอยู่ครับจังที่นางน้อยมาหานี่ก็ว่า
เออ แล้วเอาเลย
ให้หรือกลับไปกลับมาสิเพิ่นก็บอกอยู่เนาะนั่นแล้วอาจจะมี เก้าหนึ่งห้าเก้าห้าหนึ่งจังซี่ก็ได้เนาะป้าอ๋อยเนาะ
อืม
เพราะว่าตั้งแต่อาจจะบ่เห็นเก้าหนึ่งห้าเนาะเห็นเก้าห้าหนึ่งก็ต้องเอาไว้ก่อนเนาะแม่นบ่
เอาไปก่อนตัว
ครับ
ฝันคักนะนะฝันว่าได้เนื้อหลายแห้ง
อ๋อ เนื้อนี่แดงๆสดๆเลยบ่ครับ
เอ้ยเนื้อสดๆเลยนะ
คันแต่เก่านี่แม่นอีหลีเด้เขาเจ้าถือว่าได้กำเนื้อกำหยังนี่ถือว่าคนนั้นได้ตัวเลขมาแล้วนี่ถือว่า
เออ
เอออยู่
เป็นตัวเลขที่จะออกอีหลีเด้
แต่เก่าว่าก็ฝันจั่งซี้มันก็ถูกอยู่ แต่ว่างวดนี้มันสิเป็นจั่งใดก็บ่ทันได้รู้
ครับก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะปอยเนาะ
เออ เออให้เป็นแนวทางซื่อๆว่า
เพราะว่าก็บ่มีไผฮู้จัก
ว่าฝันจั่งซี้ก็บ่มีไผรู้จักเนาะคันรู้จักจั่งซั้นก็โอ้ยรวยล่ะ
ฮู้เนาะ
แม่นความแม่ว่า
กันฮู้บ่อยู่ซั่งนี้ดอกเนาะ
ขาย
ว่าแล้ว
ขายปลาสวนยางไปเอาเบิดโลดแม่นบ่ปอยเนาะที่จะเสือใหม่เนาะ
เออเอาเบิดโลดแล้ว มื้อนั้นทั้งๆที่ว่าก็ฝันเห็นครูอยู่นั้นสิออกสามห้าก็ยังบ่เชื่อฝันมันละออกอีหลี
ครับ
แต่ว่าก็เว้าอยู่เบิดมื้อละมื้อใดก็ว่าจั่งใดก็ออกหาแน่นอนมื้อนี้มาหาแน่นอน มันออกสามห้ามื้อนั้นมื้อสามห้า
ครับ
อุ้ยออกอีหลีตัวนี่วะฝันเห็นครูยามใดมันสิออกจั่งซี้ล่ะ
เอาครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามแล้วก็ขอบคุณป้าอ๋อยครับผมที่ให้
จ้ะ มีส่ำนั้นล่ะ ค่ะ
ความฝันดีๆ
ค่
ขอบคุณครับคุณ
ตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ช
ะ
แม่ขอบคุณครับผม
มแฟนช่องก็เป็นเก้าหนึ่งห้าหรือว่าเก้าห้าหนึ่งครับผมที่ป้าอ๋อยชื่นชอบเนาะส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งที่ป้าอ๋อยบอกว่าเพิ่นมักหลายที่คือสอยเพิ่นซื้อมาสองเส้นครับฝันครั้งแรกได้นี่ที่พ่อเที่ยงได้เฮ็ดคลิปลงไปก่อนแล้วครับคลิปหนึ่งฝันครั้งแรกว่าซื้อสอยมาสองครั้งนั่นล่ะครับแต่ว่าครั้งหนึ่งมันหายไปแล้วอีกเส้นหนึ่งเอาไปไว้ถึงหิ้งพระก็ปรากฏว่าหายอีกแต่ว่าก็ไปเห็นอยู่ใต้ตารางเฮือนคือเก่านะปอยเนาะ
เห็นใต้ตารางเรือนเห็นอยู่ใต้ตารางเรือน
โดยบ้านเลขที่นั่นก็คือหนึ่งหาแม่นบ่ปอยบ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่ก็เฮือ
บ้านเลขที่บ้านเลขที่นั่นสี่สี่สาม
โอ้สี่สี่สามเอาเอาถามบ้านเลขที่ให้พร้อมนะครับท่านผู้ชมเนาะส่วนตัวปอยจะมักเป็นเก้าหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์ต้อมต่ออีกครับเพราะว่ามื้อนี้คล้ายๆว่ามาร่วมกันครับท่านผู้ชมเพราะว่ามาไหว้ปู่เจกก็มีคนที่ว่าศรัทธาบ่ว่าจะเป็นป้าอ๋อยเป็นป้าพูนแล้วก็เป็นลุงเป็นลุงต้อมจังซี่ครับนาคน้อยพ่อเที่ยงกลุ่มชาวบ้านมัวลู่และบ้านไก่เรื่องเคียงครับอย่างลุงกอดจังซี่เพิ่นก็อยู่บ้านม่วงแต่เพิ่นก็ศรัทธาในในคำว่าปู่เจกจังซี่นะครับในศาลปู่เจกหรือว่าปู่ย่าตายายอยู่ตรงจุดนี้ถึงว่าได้มาร่วมตัวกันมื้อนี้มาไหว้ครับเป็นอันว่าเดี๋ยวพอเที่ยงจะไปสัมภาษณ์ลุงต้อมให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าลุงต้อมฝันแนวไรหลังจากที่ให้ตัวเลขมาแล้วเนาะครับเนาะเอาแต่ขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะครับแต่น้อยใจอยู่สิไป
บ้านเลขที่เรือนหลังเรือนหลังเก่า
ครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เกี่ยวเขา มาสั่ง ย่านบ่ไปหา จมหาอยู่ว่าเศร้าอยู่
แม่อ้อยเพิ่นก็ให้เลขมาตัวที่เพิ่นมักสิฟังไปนำกันว่าหั่นล่ะครับผมท่านผู้ชมครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแอมสิสรุปตัวเลขแม่อ้อยให้ฟังเนาะครับเนาะเลขแม่อ้อยเด้อครับเด้อเพิ่นมักแห้งครับเก้าห้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าตัดหน้าตัดหลังเล่นเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเด้อเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ให้เฮงๆรวยๆเด้อครับเด้อ มีโชคมีลาภถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนำกันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เก้าห้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้า ตัดหน้าตัดหลังเด่นครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมกะลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ เฮงเฮงรวยรวยๆครับ สวัสดีครับ